สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้าน และวันนี้ก็มาพบกับเนื้อหาสาระทางกฎหมายที่น่าสนใจ ที่จะมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ รายการของเราจัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย วันนี้พบกับผมภูรินทร์ชมชื่นครับ และผู้ร่วมดำเนินรายการอีกท่านครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ผมสิทธินัทรักทิติธรรมครับ รับหน้าที่เป็นผู้ร่วมดำเนินรายการร่วมกับคุณภูรินทร์ในวันนี้นะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณภูรินทร์สบายดีไหมครับ
ครับผม ก็สบายดีครับ แล้ว
อืม
คุณสิทธินัทล่ะครับ สบายดีไหมครับ
ครับก็เมื่อกี้นี่เพิ่งจะตากฝนมาเลยครับคุณภูรินทร์
โอ้
<laughs>
ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
ครับ
จะเดินทางไปไหนก็ระวังด้วยครับผม
ครับ
คุณผู้ฟังก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับเออผู้คุณภูรินทร์ครับ
ครับผม
ว่าแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสาระความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ครับ ในช่วงเวลานี้เลยนะครับ ต้องเรื่องฆ่าโดยเจตนาเลยครับผม
อ๋อ
เพราะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ในโลกโซเชียลเนี่ยได้พูดถึงกรณีที่อัยการครับผมสั่งฟ้องคุณลุงวิศวะที่ยิงวัยรุ่นที่มาล้อมรถในความผิดฐานเจตนาฆ่าครับ
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ฟัง งั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ความผิดฐานฆ่าโดยเจตนากันก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรและมีอัตราโทษหนักขนาดไหนนะครับคุณผู้ฟัง
ครับผม ครับ คุณสิทธินัทและคุณผู้ฟังครับ
ครับ
กฎหมายเนี่ยกำหนดว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีนั่นเองครับผม
ใช่แล้วล่ะครับผู้ใดในที่นี้นะครับก็คือใครก็ได้ครับคุณผู้ฟัง
ครับ
ที่เป็นผู้กระทำความผิดนะครับส่วนการฆ่านะครับก็คือการกระทำเนี่ยอันเป็นเหตุให้คนตายหรือการกระทำให้บุคคลที่มีชีวิตอยู่เนี่ยถึงแก่ความตายนะครับคุณผู้ฟัง
ครับ
ส่วนผู้อื่นในที่นี้นะครับก็คือคนที่ถึงแก่ความตายนั่นเองครับคุณผู้ฟัง
ครับ โทษของเจตนาฆ่านะครับ ก็คือประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีนั่นเองครับ
ครับผมเออคุณภูรินทร์ครับเราอธิบายกันแค่เนี้ยคุณผู้ฟังเขาอาจจะนึกภาพตามกันไม่ออกนะครับ
ครับผม ครับ
งั้นเรามายกตัวอย่างของฆ่าโดยเจตนากันดีกว่านะครับคุณภูรินทร์
ครับผมได้เลยครับ คุณสิทธินัทและคุณผู้ฟังครับ
ตัวอย่างแรกกรณีเจตนาฆ่านะครับคุณผู้ฟัง
ครับผม
สมมุติว่านายไก่เนี่ยไม่ค่อยชอบหน้านายไข่เลยนะครับ
ครับ
แล้วช่วงเย็นในวันนั้นเองนายไข่เนี่ยได้ขับรถผ่านหน้าบ้านของนายไก่พอดี
ครับ
นายไก่เห็นจึงไปหยิบปืนมายิงนายไข่จนเสียชีวิตนะครับ แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการฆ่าโดยเจตนานั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ครับ
เพราะเมื่อเราดูจากตัวอย่างนะครับนายไก่เนี่ยคือผู้ใดครับผม
ครับ
การยิงปืนใส่นายไข่จนถึงแก่ความตายคือการฆ่าครับ
ครับ
และนายไข่ครับผมคือผู้อื่นนั่นเองครับ
ครับ งั้นเรามาดูตัวอย่างกันอีกสัก สองสาม ตัวอย่างนะครับคุณผู้ฟัง
ครับผมก็ตามข่าวครับที่นักศึกษาแพทย์ให้หมากินยาเกินขนาดจนน้องหมาเสียชีวิตนะครับ
ครับ
สมมุติว่าหากข้อเท็จจริงครับเป็นไปตามข่าวว่านักศึกษาแพทย์คนนั้นครับผมตั้งใจทำเพื่อหวังผลจากเงินประกันนะครับ
ครับ
กรณีนี้ครับนักศึกษาแพทย์จะผิดฐานฆ่าโดยเจตนาไม่ได้ครับคุณผู้ฟัง
ครับ
เพราะน้องหมาเนี่ยไม่ใช่ผู้อื่นในความหมายนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะครับ แหม แต่ละตัวอย่างครับเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลย
ครับผม
ยังไงก็ตามนะครับ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยยังไม่สรุปนะครับคุณผู้ฟัง
ใช่แล้วครับ
เราเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นไปตามข่าวที่นำเสนอหรือเปล่าครับ
ครับผมเอ๊ะคุณสิทธินัทครับผม
ครับ
ผมว่าตอนนี้ให้คุณผู้ฟังเนี่ยไปพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันก่อนดีกว่านะครับ
ดีเลยครับ
แล้วช่วงที่สองเนี่ยเราค่อยกลับมาพูดถึงจุดสังเกตที่สำคัญของการฆ่าโดยเจตนาครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ
ครับ
ครับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการตราชูคู่ชาวบ้านครับซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รายการที่จะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ทางกฎหมายมาเล่าสู่กันฟังครับผม ในทุกๆวันเสาร์เวลาเดิมประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครับ วันนี้คุณผู้ฟังยังอยู่กับผมครับภูรินทร์ชมชื่นครับ
และผมสิทธินัทรักทิติธรรมครับ คุณฟังครับในช่วงท้ายเบรกแรกนั้นผมก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าการฆ่าโดยเจตนาเนี่ยยังมีจุดสังเกตที่สำคัญเนี่ยเราจะมาพูดกันในช่วงสองนี้นะครับ
ครับผมคุณผู้ฟังครับ จุดสังเกตสำคัญเลยนะครับของการฆ่าโดยเจตนาครับผม
ครับ
ก็คือการพิจารณาจากเจตนาจากการกระทำครับ
ใช่แล้วล่ะครับมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะครับคุณผู้ฟัง
ครับผม
เรียกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งกรรมในที่นี้นะครับก็คือการกระทำนั่นเองครับคุณผู้ฟัง
ครับผมขอยกตัวอย่างเลยดีกว่านะครับคุณสิทธินัท อย่างแรกครับการจะดูว่ามีเจตนาฆ่าหรือไม่ครับผม
ครับ
อาจจะพิจารณาจากอาวุธที่ใช้ครับ
ครับ
หากอาวุธนั้นเป็นปืนซึ่งถือเป็นอาวุธร้ายแรงครับ
ครับ
ก็อาจจัดเป็นเจตนาฆ่าได้เลยนะครับคุณผู้ฟัง
แต่ว่าก็มีบางกรณีนะครับที่ถึงแม้จะใช้อาวุธปืนก็จริงแต่อาจมองได้ว่าไม่มีเจตนาฆ่านะครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าเป็นการยิงในระยะเผาขนหรือที่เรียกกันว่าระยะประชิดนั่นเอง
ครับ
หรืออยู่ในระยะหรือสถานการณ์ที่ผู้ยิงเนี่ยสามารถเลือกตำแหน่งยิงได้แต่กลับเลือกยิงไปที่ตำแหน่งอวัยวะที่ไม่สำคัญนะครับ
ครับ
เช่นยิงไปที่นิ้วหัวแม่เท้านะครับหรือว่ายิงไปที่ขาเป็นต้น
ใช่แล้วครับ หรือหากใช้อาวุธมีดครับผม
ครับ
อาจจะต้องดูขนาดของมีดครับ
อืม
ตำแหน่งหรือจำนวนบาดแผลประกอบกันด้วยนะครับ
ครับหรือในกรณีนะครับที่เป็นการทะเลาะวิวาทกัน
ครับผม
ถ้าเป็นอาวุธมีดนะครับเราก็อาจจะมองได้ว่าไม่มีเวลาหรือจังหวะเลือกตำแหน่งที่จะแทงได้นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจังหวะนั้นเนี่ยเราแทงไปตัดขั้วหัวใจก็ตาม
ครับ
ผู้แทงเนี่ยก็อาจมีความผิดเพียงฐานเจตนาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั่นเองครับ
ครับ
แต่ไม่ถึงกับเป็นเจตนาฆ่านะครับคุณผู้ฟัง
ครับผม ถ้าเปลี่ยนจากอาวุธมีดมาเป็นอาวุธปืนอย่างนี้นะครับ
ครับ
จะถือว่าเจตนาฆ่าได้เลยครับผม
ครับ
ถึงแม้จะเป็นการทะเลาะวิวาทก็ตามครับ
ใช่แล้วล่ะครับ หรือการใช้เชือกรัดคอนะครับคุณผู้ฟัง
ครับผม
ก็เป็นเจตนาฆ่าได้เหมือนกันนะครับ หรือใช้ไม้ตีก็ต้องดูขนาดไม้ด้วยจำนวนครั้งที่ตีจำนวนบาดแผลหรือตำแหน่งบาดแผลนะครับ
ครับ ครับผม
สมมุตินะครับว่าจังหวะที่ตีนะครับเข้ามาจากด้านหลังและผู้กระทำสามารถเลือกตำแหน่งที่ตีได้แล้วเลือกตีไปที่ตำแหน่งหลังใบหูนะครับ
ครับ
หรือว่าที่เรียกกันว่าตำแหน่งทัดดอกไม้นั่นเองเป็นเหตุให้ผู้ถูกตีเนี่ยถึงแก่ความตาย
ครับ
อย่างนี้ก็อาจมองได้ว่าผู้กระทำเนี่ยมีเจตนาฆ่าเลยนะครับคุณผู้ฟัง
ครับผม
ถึงแม้ว่าอาวุธที่ใช้ตีเนี่ยจะเป็นเพียงไม้ก็ตามนะครับ
ครับ คุณสิทธินัทครับผม
ครับ
ผมขอเสริมอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ
ถ้าหากก่อนลงมือฆ่าเนี่ยครับ มีการวางแผนมาก่อนครับ
ครับ
จะถือเป็นความผิดอีกฐานหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งมีโทษประหารสถานเดียวเลยครับ คือฐานเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับ คุณผู้ฟัง
ครับ สำหรับความผิดฐานฆ่าโดยเจตนานะครับ
ครับผม
ที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นรายการเนี่ย จะเห็นได้ว่ากฎหมายกำหนดโทษไว้หลายอย่างเลยนะครับคุณผู้ฟัง
ครับ
ทั้งนี้จะลงโทษมากน้อยเพียงไหนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับคุณผู้ฟัง
ครับผม
คือมีโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีครับคุณผู้ฟัง
ครับ และสำหรับความผิดฐานทำร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
ครับ
ก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปีครับ คุณผู้ฟังครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ในวันนี้คุณผู้ฟังทุกท่านก็คงได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมนะครับว่าการฆ่าโดยเจตนาเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับผม
และมีข้อพิจารณาอะไรบ้าง
ครับ
และโทษที่ต้องรับเนี่ยหากกระทำความผิดจะรุนแรงขนาดไหน
ครับ แต่ก่อนจากกันไปครับ ผมขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งพระราชทานเนื่องในโอกาสวันปิดภาคเรียนของโรงเรียนจิตรลดา วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ความว่า ความรู้ในวิชาการเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้ และทำให้เป็นคนที่มีเกียรติ เป็นคนที่สามารถ เป็นคนที่มีความพอใจได้ในตัว ว่าทำประโยชน์แก่ตนเองและแก่ส่วนรวม นอกจากวิชาความรู้ ก็จะต้องฝึกฝนในสิ่งที่ตัวต้องปฏิบัติให้สอดคล้องกับสังคม สอดคล้องกับสมัย และสอดคล้องกับศีลธรรมที่ดีงาม ถ้าได้ทั้งวิชาการ ทั้งความรู้รอบตัว และความรู้ในชีวิต ก็จะทำให้เป็นคนที่ครบคนที่จะภูมิใจได้
ครับ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้าน และที่ขาดไม่ได้เลย ขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สาลินีผู้รุ่งเรืองผล หัวหน้าโครงการและอาจารย์ที่ปรึกษารายการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งเป็นผู้ตรวจบทรายการประจำสัปดาห์นี้นะครับ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้าน ได้ทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณครับ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย หรือหากคุณผู้ฟังมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย หรืออยากจะแนะนำติชมรายการ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สองสามเก้า ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ครับ
หรือว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหานะครับพิมพ์คำว่าตราชูคู่ชาวบ้าน
ครับ
ก็จะเจอแฟนเพจของพวกเรานะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ผมสิทธินัท รักทิติธรรม
และผมภูลินทร์ชมชื่นครับ ขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในวันเสาร์หน้า กับสาระน่ารู้ที่น่าสนใจทางกฎหมายกันอีกนะครับ ในรายการตราชูคู่ชาวบ้านครับ สวัสดี